วันสุดท้ายแล้วนะคะกับงานนี้ถึงกับต้องกรี๊ดเมื่อเจอร้านหมูกรอบในดวงใจ
เชฟเบิร์ดหมูกรอบเจอแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาต่อกันที่นะคะ หมูกรอบแสนอร่อยจากเชฟเบิร์ดนะคะ เรามาชิมกันดูว่าอร่อยสมคำล่ำลือไหมมีคนฝากซื้อเต็มเลยนะคะ กับร้านนี้ โอเค
กรอบนุ่ม
อร่อย อร่อยสมความเล่าลือนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ขายดีไหมคะพ่อค้า
ขายดีครับ เดี๋ยว
อันนี้เชฟเบิร์ดตัวจริงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้พ่อครับ
อันนี้พ่อเชฟเบิร์ด
เดี๋ยว ใช่อ่ะ เดี๋
อ๋อยำเส้นเล็ก
ยวมาครับเดี๋ยวมา
อ๋อ โอเคค่ะ ใส่ปลาร้าไหม ไม่ใส่ดีกว่าค่ะ มาชิมยำเส้นเล็กหมูกรอบของเชฟเบิร์ดว่าอร่อยแค่ไหนสมคำล่ำลือไหมเมื่อกี้ชิมหมูกรอบไปแล้ว เราต้องมาชิมยำกันบ้างเมนูอื่นๆ มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ ต้องมาชิมค่ะวันนี้ มาแล้วต้องไม่พลาด หมูร้อนด้วย ยังพูดไม่ได้ค่ะ เส้นมันติดคอ อร่อยมากนะคะรสชาติกลมกล่อมพอดิบพอดี ใครที่ทานปลาร้าสั่งใส่ได้นะคะ แต่อันนี้คือณิชมนไม่ทานปลาร้า แซ่บเวอร์เหมือนเดิมนะคะ อร่อยเต็มคำกับยำเส้นเล็กหมูกรอบค่ะ แล้วก็มีเมนูอื่นๆด้วยนะคะ มาตำกันได้เลยค่ะ